ทักทายในไลฟ์ดีกว่าคุณผู้ชมทางไลฟ์มาแล้วเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ต้อนรับ สี่ หนุ่ม Have a nice day ในบ่ายนี้นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มากันครบเลยอ่ะใช่ไหมวงนี้ ดีใจด้วยนะซิงเกิลสองแล้วพวกคุณนะครับอ่ะเดี๋ยวให้แนะนำตัวก่อนเลยว่าใครเป็นใครแล้วก็ตำแหน่งอะไรใน Have a nice day บ้างครับ เชิญครับ
ครับผมแสงดีครับผมตีกลองครับ
สวัสดีครับ ผมมีจีครับ เล่นเปียโนครับ
สวัสดีครับซันครับผมกีตาร์ครับผม
สวัสดีครับนนท์ครับเล่นเล่นเล่นเบสครับ
ครับ ครึ่งปีเต็มๆเลยใช่ไหมอะที่แบบปล่อยเพลงแรกออกไปแล้วก็รอการกลับมาในซิงเกิลที่สองแบบนี้นะครับ ตลอดครึ่งปีที่ผ่านมานี่คือเราทำเพลงนี้มาตลอดเลยป่ะกับซ้อมรอเนี่ย
ใช่ครับ
เอ่อต้องบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะซ้อมรอเป็นเพลงแรกเลยที่พวกเราแต่งมาครับ
เอ้าเหรอ แต่ถูกเลือกมาปล่อยเป็นซิงเกิลที่สอง
ใช่ครับผม
ใช่ครับผม
อ๋อนะครับ มันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงแบบว่า มีการปรับไปเป็นไปได้ไหม เพื่อปล่อยเป็นเพลงแรกตอนนั้นอย่างเงี้ย
คือเหมือนว่าเราเหมือนเราอ่ะคือแต่งมาประมาณสิบกว่าเพลงเลยครับผมแล้วก็เป็น choice ให้พี่ๆที่ค่ายเลือกอีกทีหนึ่งว่าเอ้ยเราเพลงไหนมันน่าจะเหมาะกว่ากันก็เลยเป็นเพลงแรกเนี่ยก็เลยเป็นไปได้ไหมก่อนและทีนี้เราก็ต้องแบบ
ครับ อืม
เอ้ยมารอดูก่อนว่าหลังจากนั้นเราจะไปทิศทางไหนกันต่อได้บ้างพอดีว่าเฮ้ยเราเห็นว่าซ้อมรอเนี่ยมันเหมาะกับ กับช่วงเวลานี้แล้วก็ทุกคนก็โอเคหมดอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยเลือกซ้อมรอเป็น choice ต่อมาครับผม
นี่ไง ก็ได้จังหวะเวลาของเพลงนี้พอดีในการที่จะให้เพลงทำงานต่อด้วยเหมือนกันนะครับ เพลงนี้เองมันเกิดขึ้นมาจากความรู้สึกอะไรแบบไหนเล่าให้เราฟังหน่อยสิกับซ้อมรอครับ
ก็จริงๆแล้วอ่ะซ้อมรอตรงเนี้ยความหมายแรกในหัวของเราที่คิดมาตอนแต่งกันเลยก็คือซ้อมรอเดบิวต์
ใช่
อ๋อ
ใช่คือ
ครับ
ช่วงที่เราแต่งก็คือเราเรายังไม่ได้ปล่อยเป็นไปได้ไหมเลยถูกไหมแล้วเราก็เฮ้ยคอนเซปต์เพลงแรกที่เราจะแต่งกันเอาเป็นอะไรดีก็ตอนนี้เราทำอะไรกันอยู่นะของเราซ้อมเราซ้อมกันอยู่ซ้อมอะไรซ้อมรอเดบิวต์เราก็เลยได้คอนเซปต์ของว่าซ้อมตรงเนี้ยมา
ครับ ครับ
แล้วก็เออมาหามาหาคำใส่ทีนึงว่าเราเราซ้อมรอในสถานการณ์ไหนเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรดีอย่างเงี้ยครับก็ได้มาเป็นแบบซ้อมรอความรักซ้อมรอเป็นแฟนเธออะไรประมาณนี้
อืม ในการทำเพลงเนี้ยเราใช้เวลาอยู่กับเพลงทั้งหมดนานแค่ไหนครับ กว่าจะแบบเสร็จสมบูรณ์ได้ครับกับซ้อมรอ
ผมบอกเลยว่าหนึ่งวันครับผมเต็มเต็ม
อุ๊ย หนึ่งวันก็คือพวกเราตั้งแต่เริ่มจนจบเพลงก็คือเสร็จเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ครับ
เออ แต่คือมันมีความน่ารักอยู่ในนี้ พอสมควรเลยเนาะกับเพลงเนี้ยนะครับ
อ่า
ตอนที่มันเสร็จแล้วเรามานั่งฟังแบบตัวที่เป็น master เลยอะความรู้สึกของสี่คนเราเป็นไงบ้างณวันที่แบบเป็น master แล้วของเพลงเพลงนี้
รู้สึกว่าดีเนาะพี่สันดีกว่าวันแรกที่เราทำกันเยอะเลยเพราะว่า
ครับ
ช่วงระหว่างที่เราปล่อยไปได้ไหมแล้วเนี่ยเราก็มาทำตรงนี้ต่อเลยเราคิดว่ามันขาดตรงไหนหรือว่าอะไรมันเกินมาไงเราก็ปรับปรับปรับจนมาฟัง master แล้วรู้สึกว่ามันเป็นมันสมบูรณ์ที่สุดของของซ้อมรอแล้ว
ครับ นอกจาก สี่ คนเราที่ร่วมกันคิดร่วมกันทำให้เพลงนี้มันสมบูรณ์แล้ว มีพี่ ๆ คนไหนเข้ามาแบบร่วมมือกับเราในเพลงนี้ ในตัวเพลงอีกบ้างไหมครับ?
มีด้วยครับก็จะเป็นถ้าเป็น arrangement ก็จะเป็นอ่าเป็นเพื่อนของเพื่อนผมเองอีกทีนึงก็คือมิกครับผมเพชรภูมิก็คือคนนี้ก็คือช่วยเหมือนกับว่าเราเราทำ
ครับ ครับ
demo กันขึ้นมาจนจนเสร็จแล้วใช่ไหมก้อนหนึ่งอ่ะเพื่อนผมคนนี้ก็มาแบบว่าช่วยแบบดูทางเรื่อง
ครับ
part ของดนตรีอีกทีนึงว่าเอ้ยเราน่าจะปรับตรงนี้ได้อะไรอย่างเงี้ยครับใช่ก็จะมีตรงนั้นแล้วก็มีพี่ที่เป็นร่วมกันทำมาตั้งแต่วันแรกเหมือนกันก็จะเป็น
อื ม ครับ
ชื่อพี่พี่ทัศน์กับพี่เติ้ลครับผมคนนี้เป็นเหมือนเป็นเหมือนครูเลยก็ว่าได้เหมือนเหมือนไอไอเพลงเนี้ยมันมันเริ่มมาจากด้วยที่ว่าเราจะต้องแบบว่าฝึกแต่งกันเอ้ยเราจะฝึกแต่งเป็นทางทิศทางไหนอะไรเงี้ยครับก็ได้ที่ปรึกษาเป็นพี่ๆครับผม
ครับ ครับ ตอนที่เรา สี่ คนมา brainstorm ร่วมกันน่ะ มีแบบเถียงกันบ้างไหมอะว่าแบบว่า เธอตรงเนี้ยไม่ดี เธอตรงนั้นเอาออก อะไรอย่างเงี้ย แล้วเราหาตรงกลางกันยังไงอะ
มีมีครับด้วยเออคือเนื้อเรื่องมันซ้อมรอนะเกี่ยวกับความรักอะไรอย่างนี้ก็
ครับ
แน่นอนว่าประสบการณ์ความรักของแต่ละคนไม่เหมือนกันอยู่แล้วเราก็จะเถียงว่าเฮ้ยมันเป็นอย่างนี้จริงๆหรอหรืออะไรอย่างนี้แต่ละคนเจอมามันไม่เหมือนกันนะครับใช่ทีนี้เราก็หาหาคนกลางว่าที่จะมาตัดสินว่าเนื้อเรื่องเนี่ยมันจะเบลนเข้าหากันยังไงก็เป็นพี่ๆพี่ทัศน์กับพี่เติ้ลนะที่ช่วยเกลี่ย
อืม อืม นะครับ จนได้แบบบทสรุปของซ้อมรอที่ดีที่สุดเนาะ อย่างตอนนี้ที่ได้ยินได้ฟังกันนะครับ ทีนี้เองนอกจากตัวเพลงแล้ว โอ้โฮ มิวสิกวิดีโอก็คือคนมาร่วมงานกับทั้ง สี่ หนุ่มเยอะมากเลยอะ เล่าให้ฟังหน่อยสิว่าก่อนจะเป็นเส้นเรื่องนี้ อะ ใครเป็นคนคิดเส้นเรื่องขึ้นมาว่าจะต้องเป็นแบบนี้
เรื่องนี้ก็คือต้องยกให้พี่คริสหอวังเลยครับเป็นคน
ครับ
create ขึ้นมานะครับแล้วก็เซอร์ไพรส์ด้วยว่านางเอก เอ็ม วี จะเป็นใครคือเขาก็แบบไม่ได้บอกเราขนาดนั้นอะไรเงี้ยแบบว่าบอกว่ารอเซอร์ไพรส์ว่าจะเป็นใครอะไรเงี้ยครับ
ครับ เท่ากับว่าเซอร์ไพรส์คือเจอที่หน้ากองเลยเหรอ?
ใช่ครับใช่
อุ๊ย แล้วพวกเราตกใจไหม เพราะว่าคือนางเอกมาร่วมงานกับเราคือเต็มไปหมด แล้วก็ตัวเส้นเรื่องมันดำเนินไปเยอะมากหลายที่ด้วยอะ
ตกใจครับได้เซอร์ไพรส์มากเลยแบบ
ครับ
เฮ้ยคือโอ้นักแสดงแบบนางเอกเขาคุณเขามีคุณภาพเขามีความเป็นมืออาชีพมากแล้วเขาก็น่ารักด้วยแล้วเราก็ใจหวิวไปเลยครับไปไม่เป็น
อะฮะ
เหมือนเหมือนเหมือนว่าพี่คริสเขาอยากได้แบบว่าแบบความเป็นแบบ first อะไรอย่างเงี้ยครับแบบว่า
ครับ
เขาก็เลยแบบไม่ได้ไม่ได้บอกเราเพื่อที่แบบว่าให้
ใช่
inner ตอนที่เราไปเจอกับนางเอก เอ็ม วี ให้มันมีความแบบความเขินจริงมีความ
เขินจริง
อ๋อ เข้าใจแล้ว
ถูกอะไรแบบเนี้ยครับเวลาถ่ายมันก็จะแบบออกมาง่ายมากขึ้นด้วยครับ
อ้าว แล้ว แล้วอย่างงี้เราต้องเวิร์กช็อปกันก่อนเปล่า?
ไม่มีไม่มี
ไม่มีครับ
ไม่มีไม่มี
ครับไม่มี
สด
เลย
อุ๊ย สดอะ
คือเขานั่นแหละครับเขาอยากได้ความความสมจริงอ่ะคือเราเรารู้สึกเขินยังไงคือในกล้องก็ต้องแบบเขินอย่างนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ย
เรียวครับเรียว
เนาะ ซึ่งมันแบบมีความน่ารักอยู่เต็มเพลงเลย คุณผู้ฟังไป search ดูนะ ซ้อมรอ Have a Nice Day ก็จะเห็น เอ็ม วี ที่ตอนนี้กำลังแบบมีคนเข้าไปพูดถึงเยอะมาก ๆ เลยนะครับ ทีนี้ในตัวของสถานที่ โลเคชัน ที่ถ่ายทำไง วันนั้นเราไปถ่ายกันกี่ที่อะ มันดูแบบเยอะมากอะ
ไปประมาณสี่
สามสี่ที่
สามสี่ที่ก็ไม่รวม
อะฮะ
ครับผม
ส่วนใหญ่ก็เป็นร้านที่เป็นเป็นที่รู้จัก
ครับ
ใช่
แล้วใครเป็นคนเคาะว่าต้องเป็นร้านเหล่านี้อะครับ?
ก็พี่คริสครับ
ที่ครับผม
อ๋อ ก็คือพี่คริส ก็คือตั้งใจที่อยากจะให้แบบเป็น โลเคชัน ที่มองแล้ว เอ๊ะ แล้วไปต่อ แล้วไปด้วยตามรอยที่อยากจะไปกิน อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ครับใช่
เออ นะครับ แล้วเรากินจริงเปล่า?
คน
กินกินไม่จริงครับผม
อ้าว เหรอ <chuckles> นึกว่าแบบว่าไหน ๆ ก็ไปแล้ว กินกันจริงจังไปเลยทุกร้าน
จริงอ่ะอะไรนะครับ
นึกว่าแบบไปถึงไหน ๆ ก็ไปแล้ว คือ สี่ หนุ่ม คือกินจริงจังทุกร้านไปเลย อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ไม่ไม่
นี่คนนี้กินจริง
มีแต่ดีแต่ดี
แสนดีกินจริง
แสนดีหิวใช่ไหม แสนดีวันนั้นที่ไปถ่ายอะ
คือฉากของผมมันเป็นฉากในร้านเต้าหู้ครับผมแล้ว
อะฮะ
ทุกๆครั้งที่คัดจะต้องเปลี่ยนถาดเต้าหู้ของทั้งสองคนก็คือผมกินไปทั้งหมดแปดถ้วยครับผม
อา อ๋อ ก็คือเป็นผลพลอยจากการถ่าย ก็ได้กินกันไปอย่างงี้ แต่วันนั้นก็อร่อยด้วยถูกเปล่าล่ะ?
ใช่ ใช่ครับอร่อยครับผม
นะครับ เอ็ม วี เอ็ม วี ถ่ายนานเปล่า เพราะว่า โลเคชัน มันเยอะมากเลยอะ
ก็
นาน
ทั้งวันนะตั้งแต่เช้าจนถึงเที่ยงคืนตีหนึ่งเลยครับ
ใช่
โอ้โฮ แล้ว ส พวกคุณ สี่ คนเอา แบบเอเนอร์จีจากไหนมา เพราะมันถ่ายตลอดขนาดนั้นน่ะ
ก็จริงๆก็บ้าพลังกันทุกคนครับผมก็เลยแบบว่าพลังเหลือเฟือครับผม
จริง แล้วมันมีอุปสรรคอะไรเกิดขึ้นบ้างไหมอะ เล่าให้ฟังหน่อยสิ เพราะว่าทั้งวันเลยอะ
น่าน่าจะมีนิดหน่อยผมว่าถ้าถ้าอุปสรรคหลักๆจะเป็นว่าเราไม่ได้ถ่ายแค่ เอ็ม วี อย่างเดียวคือเหมือนว่าเซตอะมันจะถูกแบ่งเป็นเป็นสองเซตครับผมแบบว่า
อือๆ ๆ ครับ
อ่าเซตหนึ่งคือจะเป็นออกไปกองที่ถ่าย เอ็ม วี ใช่ไหมครับส่วนคนที่เหลือคนที่เหลือจะจะต้องกลับมาถ่าย
ครับ
เอ็ม วี ที่สตูที่ใกล้ๆแถวนั้นนะครับเพื่อถ่ายเป็น
อืม ครับ
เอ็ม วี ถ่ายปกถ่ายอะไรแบบนี้ฮะ
โอ้โฮ
Photoshop Photo Shot อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับก็เลยคือแบ่งเป็นสอง
สุดมาก นะครับอ่ะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมได้ยินอย่างนี้แล้วก็คือคุณน่าจะเห็นความตั้งใจแล้วเนาะของแบบทั้งสี่หนุ่มเองแล้วก็ทีมงานด้วยนะครับว่าทุกคนคือตั้งใจมากๆในการทำเพลงนี้กับซ้อมรอ มันไม่ใช่แค่เพลงเสร็จเนาะแต่พอมันต้องเป็น production ออกมาให้มันครบทั้ง เอ็ม วี ด้วยก็คือเรื่องใหญ่พอสมควรนะครับฉะนั้นอย่าลืมนะเข้าไป search แล้วก็ดู เอ็ม วี เพิ่มวิวเยอะๆแล้วก็ไปคอมเมนต์กันเยอะๆได้เลยนะฮะซ้อมรอ Have a nice day นะครับพวกเราสี่คน plan ไปถึงเพลงหน้าหรือยังว่าเพลงต่อไปนี้จะปล่อยเพลงแนวไหนยังไงต่อ
ก็มีแผนๆกันไว้แล้วบ้างครับผมแต่ก็ต้องรอดูไทยครับผมว่าจะจะปล่อยอีกที่ช่วงไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ พอจะบอกได้ไหมว่าจริงๆแล้วเราทำเพลงกันไว้อะสต็อกเก็บไว้อะกี่เพลงแล้วอะ
โอ้น่าจะ
สิบกว่าเพลง
นะ
สิบกว่าเพลงครับ
หูยเยอะนะแล้วมันก็เป็นโจทย์ต่อไปที่ยากเหมือนกันเนาะว่าเราเองจะไปเคาะเอาเพลงอะไรอะมาปล่อยต่ออย่างเงี้ยเนาะ
ได้ครับ
เออนะครับอ่ะเดี๋ยวรอลุ้นแล้วก็รอฟังกันต่อ
มีไว้ เป็นไมเป็นแล้ว ว่าเราจะออกเพลงอะไรไปดี
อ๋อเหรอ อ๋อเพราะเวลาแต่ละช่วงเวลาที่พอมันจะปล่อยมันก็จะมีความนึกขึ้นมาได้เนาะว่าเพลงนี้เหมาะกับช่วงเวลานี้เนาะ
ได้ครับ
เออนะครับคุณผู้ฟังคุณผู้ชมเพลงนี้ซ้อมรอเขามี challenge ด้วยอ่ะ
อ่าใช่เป็นเป็นเอ่อท่าเต้นท่าเต้น
เออ เดี๋ยวคงจะต้องให้สี่หนุ่มอ่ะทำให้ดูแล้วล่ะ
แล้วก็ อ่ะได้ครับได้
ได้เลยครับได้เลยครับ
เนาะอ่ะเดี๋ยวเราปล่อยหนึ่งจอให้ทุกคนได้ทำ challenge นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวจะได้บอกว่าให้ไปเล่นที่ไหนยังไงได้บ้างเนาะอ่ะหนึ่งจอกับสี่หนุ่ม Have a nice day กับซ้อมรอ challenge นะฮะเชิญเลยครับ
ผมพร้อมไป
ไป
อยากบอกว่า
บอกว่าซ้อมรอเธออยู่ซ้อมซ้อมเป็นแฟนเธออยู่เธอก็รู้ว่าฉันคิดยังไงเธอจะคบกันไปอีกนานไหมซ้อมรอเธออยู่รอเธอเลิกกับเขาอยู่เธอสุดท้ายแล้วเธอยังไม่รู้ฉันคงทำได้เพียงแค่ซ้อมรอ
ประมาณนี้ครับ
น่ารักมากน่ารักมาก
ก็ต้องบอกว่าเป็นท่าที่ทุกคนเต้นตามได้เพราะว่ามันง่ายมากก็อยากให้ไปเต้นเยอะครับผม
จริง ต้องไป search ว่า
อ่าแฮชแท็กซ้อมรอหรือซ้อมรอเป็นแฟนเธอหรือซ้อมรอ challenge
ใช่ครับก็คือ
ก็ได้ครับ
เจอเลย
สามารถใช้แผ่นเสียงซ้อมรอได้เลยเข้าไปใน TikTok หรือ Instagram เนี่ยสามารถ search คำว่าซ้อมรอถ้าซ้อมรอไม่ขึ้นก็ซ้อมรอแล้วก็เว้นวรรค Have a nice day หลังจากนั้นก็ใช้แผ่นเสียงแล้วก็เต้นตามได้เลยครับแล้วก็อย่าลืมติด hashtag ซ้อมรอ hashtag ซ้อมเป็นแฟนเธอแล้วก็ hashtag ซ้อมรอ challenge ครับผม
โอเคไปเล่นกันเยอะๆนะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมเพราะว่าต้องบอกว่าเป็นความน่ารักของสี่หนุ่มแล้วก็ของเพลงนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวเพลงหน้าปล่อยมาก็จะได้ฟังเพลงต่อไปพวกเขาแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวให้ฝากก่อนว่าช่องทางติดตามทั้งสี่คนหรือว่าวงนี้ต้องตามที่ไหนบ้างอะครับ
ก็ช่อง เอ้ย ช่องทางติดตามพวกเรานะครับผม Have a nice day underscore เฮ้ย Have a nice day band underscore official dot th ครับผม แล้วก็
ครับ
ซ้อมรอทุกแพลตฟอร์มแล้วนะครับ ฝากทุกคนไปฟังกันด้วยนะครับ แล้วก็ใครใจดีฝากเพลงเป็นไปได้ไหมซิงเกิลแรกของพวกเราด้วยนะครับ
ถ้าจะไป
ก็สามารถหา ทางได้เลยครับผม อันนี้
ครับ ถ้าจะไปดูแบบว่าของแต่ละหนุ่มแยกกันไป ก็คือเข้าไปที่ตัว Official หลัก แล้วก็เดี๋ยวไปดูใน follower ก็ได้ใช่เปล่า?
ใช่ครับ
ได้ใช่ครับ
โอเคนะครับ อะ ก็ฝากสำหรับ สี่ คนนี้ด้วย เพราะว่าต้องบอกว่าเก่งมาก แล้วก็เนี่ยซิงเกิลที่ สอง แล้วด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่เพลงหน้านะครับ ขอบคุณมากเลยวันนี้นะครับ
ขอบคุณคร
ขอบคุณนะคัรับ
บ
บ๊ายบายนะครับ